ค่ะ น้องชายชลนะคะ เกิดมาก็ป้ายสีมาเลยนะคะ อันนี้พร้อมจะแตกหน่อใหม่นะคะ แล้วก็มีที่เราทำการผ่าหัวไว้นะคะ ตอนนี้ก็มีหน่อใหม่ขึ้นมาสองหน่อแล้วนะคะ แต่คราวนี้เราใจร้อนค่ะ พอใจร้อนปุ๊บก็เลยว่าจะแยกน้องนะคะ เพื่อให้เขาไปอยู่แบบโดดเดี่ยวนะคะ แล้วจะอบเขาไว้ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็เตรียมดินนะคะ พอเราเห็นน้องหน่อใหม่นะคะ แตกออกมาแล้วนะคะ จริงๆต้องมีครีมคีบนะคะ แต่วันนี้ใช้มือเลยแล้วกันนะคะ ง่ายๆ สไตล์ครูแมวเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ น้อง น้องออกมาแล้วนะคะ โอ้โอ้โอ้น้องมีรากด้วยค่ะ น้องรากน้องกำลังชอนชัยนะคะ นี่นะคะ เห็นกันไหมคะว่า น้องชายชลของเรานะคะ ค่ะแตกหน่อออกมานะคะ มีรากนะคะ รากกำลังเดินเลยค่ะ ทีนี้เราจะไม่ให้น้องอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะคะ เราจะแยกน้องมาใส่กระถางไว้แบบโดดเดี่ยวแล้วนะคะ เราก็เตรียมดินไว้ค่ะ กระถางเล็กไปไหมเอ่ย ไม่เป็นไรค่ะ เอาประมาณนี้ละค่ะ อืม ต้นนี้นะคะ อย่าเพิ่งทักจับจองกันมานะคะ ขอเก็บไว้ก่อนนะคะ ค่ะ ก็นี้นะคะ เราเอาน้องใส่ในกระถางเล็กๆไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกลับไปควบแน่นใส่ถุงไว้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเราจะเร่งการเจริญเติบโตของน้องนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอีกกระถางนึงค่ะ ที่มองเห็นแล้วนะคะ อีกหน่อนึงนะคะ จริงๆปล่อยให้หน่อสูงกว่านี้ก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ครูแมวใจร้อนเฉยๆค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เห็นรากน้องไหมคะ แล้วก็แตกหน่อออกมาแล้วนะคะ ก็จะใส่กระถางแยกไว้เลยนะคะ โอ๊ย ไม่ได้ค่ะ แย่เลยค่ะ ลึกไปนะคะ เดี๋ยวใหม่นะคะค่ะ หน่อเขาหัวทิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวค่ะ จริงๆบอนสีนะคะ มันไม่ มันไม่ตายง่ายนะคะ มัน มันเป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายอะค่ะ แต่บังเอิญว่าชายชลอะ มันเป็นบอนสีที่มีราคา เราก็เลยต้องดูแลมันหน่อย ค่ะ นี่ก็ได้สองหน่อแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าน้องจะป้ายตั้งแต่เกิดเหมือนต้นนี้ไหมนะคะ ต้นนี้น้องป้ายตั้งแต่เกิดนะคะ จริงๆแล้วต้นแม่น้องค่ะ คือต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ ซึ่งหัวไม่ใหญ่ค่ะ หัวเล็ก แต่ว่าอยากได้หลายต้นไงคะ ก็เลยต้องเอามาผ่าเลย เนี่ยค่ะ พอผ่าปุ๊บ นี่ก็อยู่ได้มาประมาณ สองอาทิตย์แล้วค่ะ ไม่ตายหรอกค่ะ คุณชายของเรานะคะ ได้สองหน่อนะคะ แต่ว่านี่นะคะที่เราเก็บไว้นี่ค่ะ ก็ ถ้ามองดูเผินๆอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดต่อไหมนะคะ แต่ว่าที่เห็นๆนะคะ จะมีตุ่มตานะคะ จริงๆเนี่ยหน่อนี้น่าจะได้ โอ้นี่อีกค่ะ เห็นออกมาแล้วค่ะ นิดๆนะคะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เราก็เลยว่าเราจะเอาใส่ถุงควบแน่นไว้ต่อนะคะอันนี้ <coughs> ทำง่ายๆเลยค่ะ สไตล์ครูแมวจะง่ายๆ นี่นะคะ ก็ใส่ถุงไว้นะคะ อันนี้บางอันถ้าเรามีฝาปิดแบบครอบก็ครอบได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็แบบง่ายๆก็เลยต้องเอา ถุงพลาสติกมาหุ้มเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มัดยาง เก็บไว้เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปนะคะว่าจะได้อีกกี่หน่อนะคะ ในกระบะนี้นะคะ ซึ่งค่อนข้างจะผ่าใหญ่อุ๊ย อืม ค่ะ อันนี้ชายชลผ่านไป เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดู นางไหมกันต่อเลยนะคะ นี่ค่ะนางไหมนะคะ นางไหมก็สวยงามไม่แพ้ชายชลนะคะ ดูค่ะ ต้นนี้งามเลยค่ะ นี่นะคะ นางไหมของเรานะคะ ที่เป็นหน่อๆนี่ก็นางไหมนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ปล่อยนะคะ ขอเก็บค่ะ ค่ะ ไปดูกัน อันนี้เป็นนางไหมที่เราฝังไว้กับ ดินชื้นนะคะ ค่อนข้างแฉะเลยล่ะค่ะ โดยที่เราไม่ได้ควบแน่นนะคะ อันนี้ก็แตกออกมาแล้วนะคะ เราจะเลยจะมาแยกใส่กระถางนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีเล็กๆเกิดออกมาแล้ว เราก็จะมาเลือกแยกใส่กระถางไว้นะคะ อันนี้นางไหมมีคนจับจองหลายคนแล้วนะคะ ค่ะ นางไหมนะ เราก็ จะเอานางไหมใส่กระถางเลยนะคะ เพราะว่า จะได้ ไปดูแลเขาต่างหากนะคะ ค่อยๆนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ รากนะคะ รากก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ จะเอาเขาแยกแล้วนะคะ เราก็จะเอาใส่กระถางนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ต้นนี้มีคนจองแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณสองอาทิตย์นางไหมต้นนี้ก็จะสวยแล้วล่ะค่ะ ได้กระถาง อันนี้กระถางต่อไปเห็นไหมคะ อันนี้คือไม่ได้ควบแน่นนะคะ ผ่าหัวฝังเลยค่ะ อันนี้ ค่ะ เดี๋ยวฝังลงไปเลยค่ะ อันนี้ ทำแบบง่ายๆนะคะ แต่ก่อนจะทำ ทุกคนก็อาจจะทำกันง่ายกว่านี้ค่ะ แต่พอเริ่มมีราคาก็เริ่มจะดูแลกันนะคะ กระถางดีไหม อันนี้เพิ่งแตกมานิดเดียวเอง นิดเดียวก็เอาเลยค่ะ นี่นะคะ โอ้ก็มีรากแล้ว ไม่ลึกไปนะคะ ถ้าลึกไปเดี๋ยวออกยาก ค่ะ ก็ นี่นะคะ นางไหมค่ะกำลังสวยงาม ค่ะ เดี๋ยว จะ ทำคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า จะได้เห็นการเจริญเติบโตของแต่ละต้นนะคะ เดี๋ยวติดตาม ชมต่อไปเลยนะคะ